สวัสดีครับผมนายบุณยกร อยู่ภักดี วันนี้เราจะมาทำการเปรียบเทียบโครงสร้างจากโปรแกรม Cvet Truss นะครับ กับ CCT Truss นั่นเองครับผม ก็โดยโครงสร้างนี้ก็ได้มาจากวิชา MATLAB ที่เพื่อนเพื่อนๆนั้นเรียนกันมานั่นเองครับ โดยเราจะมาหาความเปรียบเทียบกันนะครับว่าตัวของการประมวลผลออกมานั้นตัวเลขนั้นจะเป็นยังไงมีความแตกต่างมากน้อยแค่ไหนนะครับ โดยเริ่มจากไอตัว Cvet Truss กันนะครับ โดยเราเอาข้อมูลมาใส่ในโปรแกรม Excel นะครับ โดยมีทั้งหมด สามสิบสอง ส่วน จุดทั้งหมด แปดสิบแปด จุดนะครับ Element นั่นเอง ส่วน Match Set มี หนึ่ง แล้วก็มี Yield Modulus เก้าจุด เก้าจุดสี่หนึ่ง นั่นเองครับ และตัวพื้นที่หน้าตัดนะครับ ศูนย์จุดสองแปด นะครับ อะไรอะไรอย่างนี้ ส่วนอันนี้คือจำนวนที่ สิบ นะครับ ก็คือตรง x y z นั่นเอง ก็คือมีทั้งหมด สิบ มาบวกกันกับจำนวน element เป็น เก้าสิบแปด นะครับ ตามนี้เลย อ่ะ ต่อไปก็มาดูกันครับว่า ค่านั้นมันตรงอะไรกันบ้าง ก็เริ่มจากตัวของ นี่เลยครับ ก็คือเป็นระยะเคลื่อนตัวนั่นเอง อย่างที่เห็นเลยว่ามันก็แสดงมาเหมือนคล้ายๆกันครับ เพราะว่ามันเป็นตัวมุมสามมิติด้วย มันเลยอาจจะแบบดูยาก ไม่เหมือนแบบ สอง ดี ที่มันมองแบบแนวนอนเลยครับ เดี๋ยวเราจะมาดูค่ากันนะครับ เดี๋ยวซูมก่อนว่ามันค่ามันต่างกันมากน้อยแค่ไหน ก็จะเห็นได้ครับว่าตัวของตัวค่าค่า x นั้นเหมือนกัน แต่ตัวค่า y นั้นไม่เหมือนกันครับ ส่วนค่า z ก็ไม่มีครับ เพราะว่าตัวสามมิติมันมีแค่ x y ครับ ต่อไปมาเทียบกันต่อครับ ตรงของ element ว่าเป็นยังไง ก็จะเห็นได้นะครับว่ามันมีค่าติดลบอยู่ตรงนี้ด้วย ต่อไปไปหาจุด support reaction นะครับ ก็จะเห็นได้ว่าค่ามันจะเป็นยังไง เห็นไหมครับว่าค่ามันเท่ากัน อืม ต่อไปก็ดูระยะเคลื่อนตัวครับ ว่ามันเป็นยังไง เราจะส่วนตัวของตัว truss นั้นก็มาดูของตรงนี้แหละครับว่ามันต่างกันไหม ในตาราง Excel เดี๋ยวต้องเลื่อนขึ้นก่อนนะอ่ะก็จะเห็นว่าตรงจุดที่สองมันจะมีตัวเลขที่เหมือนกันอยู่ครับ อาจจะเปลี่ยนตามทศนิยมนิดนึงครับ ไม่ต่างกันมาก ส่วนใหญ่ค่า y จะค่อนข้างเหมือนกันครับ แต่เปลี่ยนแค่ทศนิยมนิดหน่อย แต่ค่า x ก็จะมีการเปลี่ยนที่ค่อนข้างต่างกันชัดเจนอยู่ครับ ซึ่งไม่ได้เป็นนัยสำคัญอะไรมาก ต่อไปก็หาแรงภายในชิ้นส่วนครับว่ามันต่างกันไหม ก็เลื่อนลงมาดูก่อนครับผมนี่แหละครับว่ามันแรงมันจะต่างกัน ไม่แรงมันเท่ากันครับ ส่วนตัวของค่าต่างๆก็เหมือนกัน เห็นไหม ค่าแรงปฏิกิริยาครับ ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับ สัปดาห์ถัดๆไป